หลังจากเดินทางมาถึงนะครับ เราก็มาเช็คอินกันก่อนเลยนะครับ ที่เคาน์เตอร์ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเอาเอกสารมาให้เรากรอกนะครับ เนื่องจาก ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ ก็จะมีมาตรการ คัดกรองผู้เข้าพักนะครับ ก็จะเป็นเอกสารกรอกข้อมูล ว่าเรา ไปไหนมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปในแหล่งชุมชนหรือเปล่า มีอาการไข้หรือเปล่านะครับ ในการเข้าพักนะครับจำเป็นจะต้องวางมัดจำ
เท่าไหร่สองพัน
สองพัน
ได้ทั้งเงินสดและบัตรเครดิต
<laughs> มันกันลงเงินไว้เฉยๆครับ เผื่อ รุนแรงทำเข้าของเสียหาย
ต่างๆมีค่าใช้จ่ายเนาะ
อ่าฮะ
สระว่ายน้ำเปิดให้บริการเจ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่มนะคะ ฟิตเนสเปิดหกโมงถึงสามทุ่มเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้steam กับซาวน่ายังไม่เปิดให้บริการนะคะ
อืมอืม
เนาะแล้วก็วันนี้เป็นวันเสาร์เราเปิดให้บริการ Hard Rock ห้องอาหาร Hard Rock Cafe ด้วยด้านหน้าเลย ปกติวันธรรมดาจะไม่เปิดนะคะ
อืม
แต่ได้อกพี่จอยเปิดได้เนาะ
อ๋อ อ่าฮะ
โอเค อันนี้เป็นหมายเลขห้องพักนะคะ อยู่ที่ชั้นห้าเนาะ เป็นห้องเตียง sea view king size นะคะ ไม่สูบบุหรี่เนาะ Wi-Fi ใช้ได้สี่เครื่องนะคะฟรีการ์ดเพชรให้ไว้สองใบในกรณีหายชำรุดไปหนึ่งร้อยบาทเนาะ แล้วก็ให้เคสชาร์จกับอุปกรณ์เตรียมไว้ด้วยยังไงใส่แมสในที่สาธารณะแล้วก็เดินระยะห่างนิดนึงนะคะ
ครับ ได้ครับ
ขอบคุณ
เรียบร้อยค่ะลิฟต์อยู่ทางด้านในนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวกระเป๋าจะส่งให้ขึ้นห้อง
ได้ครับขอบคุณครับ มาแล้วครับลิฟต์เปิดแล้วเราไปดูห้องกันเลยดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างเอ่ย อันนี้คือ เปิดเข้ามา พร้อมกันเมื่อกี้เลย
เออสดสด
สดสด
อ่ะลองมาจ้า
ห้องเราเป็นห้อง sea view sea view จริงไหม
ถอดแมสก่อนไหนวะรีวิว ไม่เห็นซีเลยอ่ะ
ในห้องมีอะไรบ้างนะครับ อย่างที่เห็นเลยครับอันนี้ จริงๆมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาขายนะเนี่ยพวกอย่างเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีครีมอาบน้องอาบน้ำด้วยนะ
เอาเหรอขายเหรอ
เออ ใช่
รีวิวไปเลย
อันนี้เป็นมินิบาร์ เครื่องเสียง มินิบาร์นะครับ ไหน
รีวิวไปเลย
อันนี้เป็นตู้เก็บของ ห้องน้ำ โอ้เป็นไงมีเซตให้ดูด้วย อันนี้เซตนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย เอากลับได้ไหมเนี่ย หรือยังไง อ๋อน่าจะใช้ได้นะ เพราะว่าตรงนู้นไม่มี
ใช้ได้ใช้ได้
นี่เป็นเซตที่ เราจะได้ใช้
เขามีขายด้วยนะถ้าชอบเนี่ยตรงนู้นอ่ะ
เราก็จะเอากลับบ้าน
ถ้าชอบมีขาย
เป็น ถือว่าเป็นของสะสมอย่างหนึ่งนะ
เนี่ยมีขายด้วยนะ
เออ
ตัวเองเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราไปดู
เนี่ย
จริงๆเขามีตัวอย่างที่เขาขายให้ดูด้วยนะ
เออมีอะไรอ่ะ
เนี่ยถ้าเกิดใช้แล้วถูกใจคุณก็สามารถซื้อได้นะจากข้างล่างเลย
ชากาแฟ มีแก้วเกิลแต่ว่าเขาบอกว่าน้ำเปล่ากินฟรีชากาแฟกินฟรีแต่ขนมน้ำอัดลมอะไรเงี้ยต้องซื้อเพิ่ม
ไม่ได้นะแก้วแก้วนี้คือแก้วที่เขาให้นะ ไม่ใช่ไปแกะแก้วข้างในเขานะ
อันนี้คือกินได้
อ่านี่คือเสียตังค์นะครับเนี่ยเนี่ยราคาติดติดไว้ให้ดูเลยเนี่ย
มีวิทยุให้เปิดด้วยนะ
จะยุ
ปกติเราไปที่อื่นก็ไม่มี
ไม่มี
ก็ก็ได้แหละแต่แบบนิดนึงกับวิวอ่ะ
ก็อย่างว่านะเขา ใช่ใช่ เราขัดใจเรื่องวิวอ่ะเพอเราได้ชั้นห้าเนอะ
แต่หน้าต่างเขาใหญ่ดีเนาะ
หน้าต่างใหญ่มาก ทำเลของโรงแรมถือได้ว่าเป็นทำเลที่ดีมากนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในโรงแรมนะครับ ก็จะมีสระว่ายน้ำ ก็จะมีการ์ดด้วยนะครับ คอยดูแลนะครับ น้องๆ หนูๆที่ ว่ายน้ำกันนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปดูที่อาหารเช้ากันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ตามเรามาเลยครับ ถึงแล้วนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการแจ้งเลขที่ห้องนะครับ เราไม่ต้องถือบัตรอะไรลงมาเลยนะครับ ก็คือแจ้งกับพี่ที่ดูแลนะครับ เขาก็จะพาเราไปนั่งที่โต๊ะนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เป็นมาตรการโควิดนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ
เขามีถุงมือให้ใส่
อ๋อ
อุปกรณ์ของที่ของใครของมัน
แยกกันเลยเนาะ อุปกรณ์ให้
แต่อยากเปลี่ยนโต๊ะก็ได้นะ
ใช่อ่ะได้ตรงนี้แหละ
ปั๊บไปตักกัน
อ่ะ
นี่เซตเนี้ยเป็นเซตตักอาหาร แต่ว่าอันเนี้ยเป็นเซตอยู่ในนี้
ได้เวลาลุยแล้วครับ ไปดูกันว่าที่โรงแรม Hard Rock Pattaya เนี่ยมีอะไรให้เรากินบ้างนะครับ มาปุ๊บก็เจอกับเบคอนนะครับ ถัดมานี่เป็นหมูปิ้งนะครับ เนี่ยพี่เขาปิ้งกันร้อนๆเลยนะครับ อันนี้เป็นข้าวต้มนะครับ กับโจ๊ก อันนี้แจ้งเขาได้เลยนะครับ เขาจะทำให้เรานะครับ เราตักเองไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องเคียงของข้าวต้มนะครับ ถัดมาเป็นข้าวสวย ร้อนๆเลย อันนี้เป็นข้าวผัดครับ อร่อยอยู่นะฮะ อันนี้เป็นผัดผักนะครับ ถัดมาเป็นผัดหมูพริกไทยดำนะครับ ผัดผักนะครับ เปิดมาอีกอันนี้อะไรไก่ครับ ถัดมาก็จะเป็นน้ำจิ้มไก่นะครับ ซาลาเปา เอ่อ มะเขือเทศ อันนี้เป็นมันฝรั่งอบนะครับ รสชาติดีเลยแหละ มา ถัดมาอีก อันนี้จะเป็นไส้กรอกครับ เป็นไส้กรอกต้มนะ เป็นโยเกิร์ตนะครับ พร้อมทาน เป็นน้ำส้ม อันนี้เขาจะตักให้เราเลยนะครับ แล้วอันนี้เป็นผลไม้นะครับ ตามฤดูกาล น้ำอันนี้อาจจะต้องกดเอง สลัดตักไว้เป็นถ้วยแล้วนะครับ อ่า นี่ก็สลัดเหมือนกันนะครับ อืม ถัดมาก็จะเป็น station ของน้ำนะครับ ก็จะมีน้ำเยอะแยะเลยนะครับ ให้เราเลือก อันนี้เป็นแครกเกอร์ เป็นพวก เอ่อ ขนมปังปาท่องโก๋ น้ำเต้าหู้นะครับ อันนี้ปาท่องโก๋เนาะ น้ำเต้าหู้ นี่เป็นขนมปังนะครับ ก็จะมีพวกแยม แล้วก็เนยนะครับ ให้เราเลือกทานได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ถัดมาก็จะเป็น station ของไข่นะครับ ก็จะมีทั้งออมเล็ตไข่ดาวนะครับ อันนี้อยู่ที่เราเลือกเลย เราก็แจ้งทางเจ้าหน้าที่นะครับ เขาก็จะตักมาให้เราเลย น่าทานไหมครับดู ถัดมานะครับ อันนี้เป็น station ของก๋วยเตี๋ยว เฮ้ย มันก๋วยเตี๋ยวมันก็โอเคนะ รสชาติใช้ได้เลยนะครับ ก็จบแล้วนะครับทริปเที่ยวพัทยานะครับ โดยพักที่โรงแรม Hard Rock Hotel Pattaya นะครับ อ่า ตอนนี้เราก็มาเช็คเอาท์กันนะครับ อืม ดูรอบๆอีกสักหนึ่งรอบก่อนจะกลับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ดูเรามาตั้งแต่ต้นนะครับ เอ่อ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้เราหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ